อันนี้เป็นซีรีส์ Doraemon The Movie สองพันยี่สิบสี่ ยกบอกมาเลยจ้ะหาเสียงดนตรีที่หายไปกลับคืนมาแปดตัวแล้วก็มี
แปดตัว
secret ด้วยนะอังอังอังคนที่ชอบโดราเอมอนก็คือน่ารักมากน้องหัวกลมมากเลยดูสิชน
น้องผม
ไฮ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับพวกเรา Wanderlust เอ็ม ดี อาร์มนะครับ
ครับโอ๊ตนะครับ
โอเคและมาสู่ช่วง
Unboxing Therapy
วันนี้กล่องใหญ่มาก Unboxing Therapy ก่อนที่จะดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไหนวันนี้เราแกะอะไรกันอันนี้เป็นซีรีส์ Doraemon The Movie สองพันยี่สิบสี่อู้เราไม่เคยแกะโดราเอมอนมาก่อนเลยเนาะที่จริงเราอะชอบโดราเอมอนอยู่แหละแค่สุ่มมันจะไปพออะไรยกบล็อกมาเลยจ้ะ
เย่
<laughs> โอเค
อันนี้มันเป็นโดเรมอนที่มาจากตัวละครในภาคใหม่
ใช่ของ สองพันยี่สิบสี่
อ่า
อะไรเงี้ยนะเป็น
ซึ่งจะเข้าไทยเร็วๆนี้
ใช่ประมาณตุลาต้นต้นตุลาเนื้อหาคร่าวๆมันจะเป็น
โอเค
feeling ประมาณแบบว่าโนบิตะแบบไปเอาของวิเศษอะไรอย่างของโดราเอมอนอ่ะทำทำให้แบบโลกนี้เสียงดนตรีมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกดึงเข้าไปในอีกตัวอีกโลกหนึ่งอะไรแบบไปทำภารกิจกู้โลกหาเสียงดนตรีที่หายไปกลับคืนมาถ้าผิดเนี้ยขออภัยด้วยอ่ะ
โอเค
เริ่มเลยดีกว่าก็จะมีทั้งหมดแปดตัวแล้วก็มี
มา แปดตัว
secret ด้วยนะมี secret หนึ่งอัน
แต่ในแปดตัวนี้เป็นโดเรมอนไปแล้วสามตัวเนาะ
สามตัวแล้ว secret ก็คือเป็นน้องเป็นน้องตัวละครพิเศษตัวนี้แหละแต่ว่าอยู่ในชุดที่แบบขี่แบบม้ายูนิคอร์นอะไรประมาณนี้
อืม ได้เลย
เริ่มเลยกล้องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องโดเรมอนเท่าไหร่แต่จะดูความน่ารักของน้องแล้วก็ราคาค่อนข้างดีเลยนะราคาไม่ได้แพงเท่ากับพวกที่เราแกะกันปกติ
อุ้ยดูดีมากเลยอ่ะมีทั้งหมดแบบแปดอันอ่ะ
มาดูกล่องสิ
มาดูกล่องดีกว่าเนาะอ่ะ
เอ อ
หูกล่องก็จะค่อนข้างใหญ่นะดูดิเทียบกับอะไรดีอ่ะเทียบกับการ์ดไหมเออ
โห อ่า
เห็นไหมอุ้ยมันก็จะดูเห็นปะใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะเนาะหน้ากล่องจะเป็นรูปโดเรมอนที่เป็นแบบ conductor อะไรเงี้ยข้างๆกล่องจะเป็นตัวละครทั้งหมดแปดตัวแล้วก็มี secret หนึ่งตัวเนาะ
ไหนเธอชอบตัวไหนเราไม่ค่อยรู้จักอะเราเอาขอเลือกโดเรมอนที่ใส่สูทย่อเข่า
แต่ฉันก็ชอบโดเรมอนที่เป็นวาทยากรเหมือนกันแต่ว่าจริงๆนะในเนี้ยใจแอนดูแบบใหญ่สุดอะมีเป่าเขาเรียกว่าอะไร
ดูคุ้มเหรอ
ทำเป็ดเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
อ่ะโอเคมาเริ่มเลยดีกว่าก็คือถ้าแกะออกมาแล้วมันจะเห็นเลย
ตัวแรกตัวที่หนึ่งได้แก
หนึ่งส่องสาม
น้อง
ชิซุกะชิซุกะอ่า
ชิซุกะ อ่า
การ์ดก็ดูเนี่ยดูสิการ์ดมีความน่ารักอ่ะก็คือเป็นชิซุกะเนาะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นโลโก้ของภาคเนาะเพราะว่าฐานของน้องอ่ะมันจะแบบมีความเป็นกำมะหยี่อ่ะดูออกปะพอเป็นกำมันจะเหมือนแบบเหมือนเป็นเวทีแสดงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
กองแตกกว่ากองแตกตึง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 ก็จะเป็นชิซุกะนะกำลังตีกองแตกอยู่เนาะก็จะแบบเวลาละเอียดดีอยู่นะก็จะเป็นชิซุกะเห็นไหมน่ารักใส่กระโปรงแบบชุดเดรสสั้นของนางที่นางชอบและที่ชอบรู้สึกอย่างที่บอกตรงพื้นน่ะเป็นพื้นเหมือนพรมกำมะหยี่เหมือนพรมแดงอ่ะ
เหรอ เออเออสว้ยดีเนาะ
โอ น่ารักอยู่นะอ่ะผ่านตัวแรก
โอเค มาตัวที่สองกันนะจ๊ะ ตัวที่สองนะจ๊ะ ได้แก่หนึ่งสองสาม อุ้ยล่วง
ซูนิโอ
ซูนิโอ ฉันไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นี่การ์ดนะจ๊ะ
อ่าใส่เข้าไป
เออน้องเป็นใครหรอ
ซูนิโอไง
ฉันไม่รู้จัก ฉันไม่ได้ดูโดเรมอน
ทำไมอ่ะมันมีเด็กในโลกนี้ที่ไม่ได้ดูโดเรมอนด้วยเหรอ
ฉันไม่ดู ฉันเป็นสายการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ซูนิโอก็คือเป็นเพื่อนของ เรียกว่าของโนบิตะแหละเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่แบบบ้านรวยอ่ะก็จะชอบแบบเอาของรวยๆมาอวดโนบิตะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนที่ดีปะ
ก็ดีแหละ
น้องกำลังเล่นแบบไวโอลิน
In conclusion ก็คือดีก็ได้
เออโอเค อยู่บนฐานที่เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน
น้องเล่นอะไรนะไวโอลิน
น่าจะไวโอลินนะจ๊ะโอเค
เนาะโอเค
อยู่ข้างๆกันไปเลย
ไปต่อดีกว่า
Secret จะมาไหม
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะอ่ะแกะแล้วนะหนึ่งสองสาม
แกะไม่ได้ ใครอ่ะโนบิตะ
โนบิตะอันนี้การนะโนบิตะ โอเคก็เหมือนเดิมอยู่บนพรมกำมะหยี่
น้องเล่นอะไรอ่ะ ฟลุต
อุ้ย
คลุย
คลุยเลยเหรอน้องโนบิตะนะก็จะมากับ ใส่เสื้อยืด สีเหลืองกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินของนางก็เป็นแบบ character อีกอันนึงที่โดดเด่นเนาะก็กำลังเป่าขลุ่ยหรือเป่าฟลุตอยู่เนาะแล้วก็อยู่บนพื้นพรมกำมะหยี่เหมือนกัน นี่วางข้างกันเลยชิซุกะโนบิตะอุ้ยน้องเริ่มแบบเป็นแบบ full band แล้วอ่ะ
กล่องที่สี่นะจ๊ะหนึ่งสองสามตราโดเรมอนตัวแรกมาแล้วอ่ามีการ์ดของเขานะจ๊ะแบบนี้การ์ดอ่า
โอ้โดเรมอนตัวใหญ่มากไม่ถึงว่าอ้วนปุกมากเลยดูดิ
จริง นี่ก็จะเป็นโดเรมอนแบบชุดปกติ ถือไม้ของวัทยากร แล้วก็อยู่บนพรมกำมะหยี่เหมือนกัน
โอ้ดีอ่ะให้น้องอยู่ตรงกลาง
น่ารักตอนนี้เราได้ตัวละครเกือบครบแล้ว
ขาดใจแอนหาใจแอนดีกว่าอันนี้ใจแอนหรือเปล่านะทุ่งถ่วงน้ำหนักของน้องก็จะแบบมีความหนักอยู่นะหนักเลยอ่ะ
เอาไป จริง
เพราะทุกคนคิดว่าหนักๆต้องใจแอนเหรอแต่จริงๆคือไม่ใช่แหละหนักทุกตัวต่อไปนะครับหนึ่งสองสาม เป็น
จะ ใครอ่ะอ๋อเป็นน้องที่เป็นแบบตัวละคร่ในซีรีส์นี้
ใช ใช่น้องที่เป็นตัวละคร main ของซีรีส์นี้
น้องกำลังทำอะไรอยู่
น้องกำลังร้องเพลงน้องเป็นแบบ
อ๋อแล้วเป็นนักร้องนำเหรอ
อ่าเนี่ยใช่น้องเป็นนักร้องนำอ่า นี่น้องก็จะเป็นตัวละคร main ของของภาคนี้น้องก็จะเป็นแบบน้องผู้หญิงผมผมผมเขียวผม
ผมเปีย
ถักเปียเนาะแล้วก็ชุดสีชมพูกำลังแบบเป็นนักร้องนำมาอยู่เนาะอยู่บนพรมกำมะหยี่เอามาข้างหน้าเลยจ้ะเป็นนักร้องนำ
ดูซิว่าเราจะได้ใจแอนหรือจะได้โดเรมอนตัวถัดไปท่านหรือว่าจะได้ secret
so
หนึ่งสองสามชาโดเรมอนจาก
โดเรมอนตัวไหนนะ
อันนี้คือตัวที่เราอยากได้นี่ตัวที่ย่อนี่การ์ดนะจ๊ะตัวที่ย่อหนึ่งข้างแล้วใส่สูทนี่ก็คือเป็นโดเรมอนแบบใส่สูทผูกไทแล้วก็ถือคทาวัทยากรอยู่ในพรมแดงเหมือนกันนะจ๊ะโอเคน่ารัก
ดี ที่เหลือก็จะเป็นโดเรมอนกับ secret หรือใจแอนกับ secret ใช่ไหมตัวต่อไปนะหนึ่งสองสามและและอดไม่ออก
และได้อะไรเอ่ย หนึ่งสองสามโดเรมอนอีกตัวหนึ่ง
โดเรมอน ก็เป็นโดเรมอนที่เป็น conductor อีกตัวหนึ่งนะ
อ่า
อ่าโอ้ยน่ารักตัวใหญ่มากเลยอ่ะน้องก็จะเป็นวาทยากรอีกตัวหนึ่งนะน้องหัวกลมมากเลยดูสิชน
ตั้งแทนแล้วกัน น้องผมมา มาลุ้นกันว่าอันนี้จะเป็น Secret
หรือเป็นใจแอน
หรือว่าเป็น Giant แทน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 
ใจแอ
Giant
นตัวใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากเนี่ยแบบต้องถอยออกมาให้ทุกคนเห็นนะ
เออนี่คือการของใจแอนนะ น้องก็เป็นใจแอนน้องกำลังเป่าแบบเขาเรียกว่าอะไรทำเป็ดยักษ์เหรออืมน้องก็แบบกำลังถกแขนเสื้ออยู่เลยนะแบบอู้ฉันต้องการแบบเป่าอย่างเต็มที่
ไหนพอน้องอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะดีอ่ะ
คือมันอยู่ตัวเดียวอาจจะกลางๆพออยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบพร้อมครบวงอ่ะ
โอ้ดีอ่ะชอบถือว่าเป็นคอลเลกชันที่น่ารัก
อ่ะดูซิว่าชอบตัวไหนมากที่สุดหนึ่งสองสาม
โดเรมอน
ฉันชอบโดเรมอนที่ย่อขาตัวเดิมที่เลือกไว้
ชอบโดเรมอนตัวนี้
น่ารัก
น่ารักอ่ะน้องโดเรมอนแบบมีความหัวเหม่งอ่ะน้องน่ารักอ่ะ
<laughs>
แต่ว่าที่จริงอ่ะถือว่าเป็นงานที่ดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยเทียบกับกล่องสุ่มของค่ายอื่นอะไรเงี้ยไปหากดตามกันได้นะดีอยู่คนที่ชอบโดเรมอนก็คือน่ารักมากโอเคก็
อืม ก็ประมาณนี้สำหรับคอลเลกชันนี้นะจ๊ะ
ได้ครับก็เข้ามาสู่สโลแกนช่องนะครับเหมือนเดิมก็คือ Secret ถ้าจุ่มไม่ได้ก็ซื้อโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ
โอเค
ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ subscribe subscribe ด้วยนะ subscribe subscribe แล้วก็คอมเมนต์กำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปเราจะแกะอะไรนะแล้ววันนี้มากับธีมโดราเอมอนเห็นไหมฉันใส่เสื้อสีฟ้าเพราะฉันเพราะฉันจะแกะโดราเอมอน
เย่ เย่ อ่าโอเคได้
อังอังอัง
โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย